สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ มาที่วัดกวนบุญค่ะนำก๋วยเตี๋ยวนะคะ สายบุญสั่ง ห้าร้อยบาทค่ะยี่สิบชุดนะคะ เดี๋ยวไปเรียกเขาก่อนเด้อพ่อเดี๋ยวพ่อจะแบกมาบอก สวัสดีค่ะทุกคน มาเอาก๋วยเตี๋ยวมาเอาก๋วยเตี๋ยว <laughs> มาเอาก๋วยเตี๋ยวจ้า
แม่ผู้ใหญ่มาส่งของ ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า โอ้นี่นะคะมาดูวัดก่อนนะคะ อันนี้เป็นโรงครัว ลงมาเอาข้างล่างเด้อจ้าไม่ได้เอาขึ้นไปเด้อ ค่ะยี่สิบชุดรัชนี คนอย่าหลายบ่ เจ้าก็ลงมาหิวเอาโลดนี่ พออยู่หรอกข้างล่างก็ไม่ได้เยอะคนนี่ อ๋อใช้ใช้ไอ้นี้เนาะไม้เนาะ
เอาไว้ อ่ะมันได้ระดับ
อ๋อทำทรงอะไรโมเดิร์นบ่
ครับ
เฮ็ดทรงโมเดิร์นเฮ็ดใหม่เนาะ
ครับ เอาคือห้องน้ำนี่เลยนี่
โอ้จะได้สวยเนาะแม่ความ เดี๋ยวต่อดั้งมันขึ้นอีกนะคะ
ไม้อันนี้แล้วนี่
นี่เอาจากบ้าขึ้นไปห้าสิบมันคือ ห้าสิบนี่ คือเป็น สีนัว แล้วก็ตีไม้มุใต้บ้าถึง
<laughs> แบกมาแล้วนะคะตอนนี้
เรามาก๋วยเตี๋ยวบ่เขา เอ๊ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ทางนี้เด้อ
คนนับกันไป
อ๋อที่สี่ที่ห้านี่คือกำหนดแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามพ่อผู้ใหญ่ก่อน โอเคเดี๋ยวจะถามเรื่องกฐินกวนบุญวันที่เท่าไหร่
เอามามามาถ่าย
เบิ่งไม่จะถามซะหรอกมาละ
เออฉันก็งงว่าสี่ห้าฉันคิดว่าแต่ยังไม่กำหนดที่ไหนได้เขากำหนดแล้ว
กำหนดแล้วเนาะกฐินกวนบุญ
กำหนดแล้วครับกำหนดแล้ว
อ่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวมาฟังเรื่องกฐินวัดกวน
วันที่เท่าไหร่จ๊ะ
วันที่สี่คือตั้งองค์กฐินเนาะ
บุญนะคะ เออเออใช่ใช่
จ้า
เออ
โอเค
ที่สี่ตั้งนะคะ
วันที่ห้าก็ทอดถวาย
ถวาย อ๋อค่ะค่ะเข้าใจแล้วได้
ครับ
ฉันไม่เข้าใจ
วันแล้วเนาะ วันที่สี่เราตั้งกองแล้ววัน
เออโอเคโอเค
ครับ
ที่ห้าแล้วก็ร่วมกันถวายนะคะ
โอเควันที่สี่ห้าเนาะโอเค
ครับครับ
จ้ะ
โอเค
แต่แต่ว่าทางอำเภอเขามีกำหนดการก็คือห้าม
ทำคนเยอะ
มวลชนได้นะครับ
อ๋อได้ได้
อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนบ่ให้เกินนี้
อ๋อ อ๋อหมายความว่าห้าม
อืมน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
เพราะว่ามันอยู่ในช่วง
รวมคนเยอะเนาะ
โควิด
โรคระบาดค่ะโรคโควิดประมาณนี้
อันอย่างเชื้อโควิดครับ ครับ
อืม
เข้าใจค่ะเข้าใจ
โอเคเข้าใจแล้วสรุปก็คือสี่ห้าวันที่สี่คือเริ่มงานวันที่ห้าคือทอด
ครับครับ
ใช่ค่ะ
ไอเราก็คิดว่าสี่ห้ายังไม่มั่นใจว่าวันไหน
ไม่สี่สี่คือตั้งกองกฐินนะคะ
บอกเอฟซีบอกว่ายังไม่มั่นใจไม่มั่นใจโอเคค่ะสี่ห้าโอเคเข้าใจละ
โอเคแล้วครับโอเคแล้ว ครับครับ
ได้แล้วนะคะวันที่
ได้แล้วครับ
ไม่ขอโทษเอฟ
เราจะ
ซี เลยพี่น้อง
ร่วมกฐินกันค่ะสี่ตั้งห้าถวายนะคะ
ฉันลืม ไม่เข้าใจไม่เข้าใจเข้าใจแล้วว่าวันที่สี่กับวันที่ห้าสองวัน
จ้ะ
เดี๋ยวเราไปดู โรงครัวดีกว่าโอ้ยเขายกเป็นแบบ modern นะผู้ใหญ่
น่าจะทำ modern นะคะเปลี่ยนใหม่ทำทรงแบบนั้นล่ะค่ะนั่นน่ะนะ เขาเรียกว่าเพิงหมาแงนน่ะเนาะ
ใช่ใช่เพิ่งมาแงน modern
โมเดิร์นนะคะถ้าเรียกแบบอีกทันสมัยหน่อยค่ะ
อ๋อ การลงครัวเนี่ยนะ
แล้วไปดูห้องน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำก็สวยเลยนะคะเนาะ
สรุปก็คือได้
ทำไมละแนง
แต่เราสัมผัสเราดูงงๆอยู่
อันนี้ก็สายบุญนะคะสั่งให้แม่ผู้ใหญ่เอามาเนาะแล้วสายบุญไปไหนราชนี
สายบุญไปเอาธุระ
อ๋อไปธุระรู้แล้วว่าไปไหน
ค่ะโอเคธุระรู้กัน
นี่นะคะก็สวยงามค่ะมีห้องน้ำอยู่สามห้องนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญทั้งหลายนะคะสายบุญสายศรัทธาเนาะ
เขาก็เตรียม
ได้มาร่วมบุญนะคะ
ตั้งแบบเพื่อ
นี่ค่ะ
ด้านหน้า
สวยอยู่นะคะนี่ อันนี้ก็จะทำเหมือนกันกับอันนี้ค่ะห้องน้ำกับโรงครัวนะคะจะทำเหมือนเหมือนกันนะคะ
เป็นห้องน้ำ
จะ มาต่อกันนะคะนี่ ธรรมชาติมากเลยค่ะสวยงามเนาะ โอ้ยน้ำนะทำไมเปิดแทนหันนะ
น้ำมันมีเยอะ
โอ้มันเยอะนะเนาะไม่ต้องปิดค่ะเพราะว่าล้นอยู่เนาะตอนนั้นก็
ลดลงไปสิบสาม สิบสามครึ่ง อืม เป็นไมโมะแบบนี้
พักแข่งกันข้างบนเลยช่าง
ช่างก็พักข้างบนเลยไม่ได้ลงนะคะ
ไม่ลงใช่ไหมกินข้าวข้างบนเลย
<laughs> เอาเอาขึ้นไปให้กินข้างบนเลยก็ได้
โอ้
เออภาคใต้น่ะเป็น
เปลี่ยนหลังคาเป็นเพิงหมาแหงเลย
เส้นใต้น่ะเป็นไมโมะพอดี
เปลี่ยนเป็นแบบนี้นี่
เออตัวนั้นน่ะเป็น
ราชนีเขาจะทำเหมือนกันกับหลังนี้เลย
จ้ะ
ใช้ไม้ละแนงแบบนี้เลยนะคะ
เออเป็นโคพอดี ตัวเพิ่งน่ะมันน่ะเป็นปียว
อ๋อคือว่าคือว่า
อ่า ก็แยกเส้นเส้นเส้นใต้กับใต้สีนัวเป็น
ก๋วยเตี๋ยวมันเลี้ยง เป็นใครเนาะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวมัน
สายบุญให้แม่มาจ้า
อ๋อใส่
จ้า
มีสิบชุดฉันขอจะอ๋อกินในนอน
เอาขึ้นไปเลยค่ะเอาขึ้นไปข้างบนด้วย
เอาแค่ลง ถามหน่อยก๋วยเตี๋ยวทำไมต้องทำเป็นเส้นเล็กมา
นี่ อ้าว
เส้นหมี่ก็มีเนี่ย
ถ้าทำลายเส้นมันก็ยาก ก็รัดไม่สั่งเนาะ
เส้นหมี่เส้นหมี่
คราวหน้าต้องสั่งว่าถ้ามีพี่ออต้องมีใช่ไหม
สองถุงสองถุง อุ้ยน้ำส้มใส่ถุงใหญ่มาเลย
พัดก็เทใส่รถแล้ว <laughs> ข้าง
ลำบากคนถือ
ข้างล่างไม่ต้องกินส้มเนาะ
ไม่เป็นไร
ถ้าพ่อเรา โอ้เจาะนั่นก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูรอบๆนะคะเนาะ
ตลกตัวเองไม่เข้าใจกัน
อ๋อกฐินเหรอตลกตัวเองก็เขาได้วันแล้วนี่
ไม่เข้าใจ เขาสี่ก็หาฉันก็คิดว่ายังไม่มั่นใจว่าจะเอาสี่หรือห้า
ไม่ตั้งวันที่สี่แล้วก็ถวายวันที่ห้าราชน
ไหนแหละเขาเอาสองวัน แล้วเราจะบอกเอฟ
ี
ซี ว่ายังไม่เชื่อจะบอกใหม่จะบอกใหม่ ไปบอก เอฟ ซี ใหม่
จ้ะ ตั้งกองกฐินวันที่สี่วันที่ห้าแล้วก็ถวาย ก็จะประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะ ได้แล้วนะคะวันกฐินบ้านกวนบุญเนาะ พ่อผู้ใหญ่ก็หาเลิกหายามได้แล้วค่ะ วันที่สี่เป็นวันที่ตั้งนะคะวันที่ห้าก็ถวายก็เรียบร้อยค่ะนะคะ ร่วมทำบุญร่วมกันทำบุญตักบาตรแล้วก็ถวายกองกฐินในวันที่ห้านะคะ ส่วนแม่ผู้ใหญ่ก็จะไปต่อ เดี๋ยวไปต่อที่เต่างอยนะคะไปส่งตะ กระเป๋าก่อนค่ะกระเป๋าพลาสติกนะคะที่ เอฟ ซี สั่งเนาะ เดี๋ยวอีกสองวันค่ะเดี๋ยวก็เอ่อจะเอามาขายใหม่นะคะตอนนี้เขากำลังสานกันอยู่ค่ะ เดี๋ยววันหลังก็จะได้ไปถ่ายที่บ้านเอ่อนู่นเลยนะคะ บ้านแก่งนางนะคะตำบลกกตูมของเรานี่แหละค่ะนะคะ ช่วยกันสนับสนุนนะคะสินค้าโอท็อปของตำบลกกตูมเราด้วยค่ะนะคะ นี่นะคะสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปจ้ะไป
บดยกมือหัดหันกับคุณ
น้ำก็สวัสดีแล้วดีนี่ค่ะเรากำลังจะไปนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแม่ออฟกกอกด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะไปต่อค่ะเตาง่อยนะคะ ส่งของก่อนนะคะให้เอ่อ เอฟ ซี ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ